สวัสดีครับ มาฟังรถ ฟอร์ด เรนเจอร์ 4 ประตู เราเชี่ยวชาญเรื่องการวางระบบเดินระบบไฟใส่ฟิวส์กันไฟช็อต มีการติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ โดยเฉพาะ ฟอร์ด เรนเจอร์ เป็นพิเศษ เครื่องเสียงคันนี้นะครับ ทั้งคัน Ground Zero สังเกตดูแผงประตูนะครับ จะเป็นเอกลักษณ์ของ ChainatSound เรียบหรูดูดี แข็งแรงทนทาน แผงนี่ตันเลยนะครับ ตึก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 โอ้ รูปทรง ดูดี smooth กลมกลืน หูช้างใหญ่ มุมองศาทิศทางเสียง ChainatSound เราเน้นมากครับ เน้นเสียงดีและมีเวทีเสียง คันนี้นะครับ ฟังดีทั้งในรถและนอกรถ ตู้ไม้ หนังเบาะเดิม ผมอยากจะให้สังเกตฝาลำโพงนะครับ ฝา สังเกตดูของ ChainatSound เราจะมีฝา เพื่ออะไรครับ เพื่อเวลาปิดเบาะไปแล้ว มันจะมีช่องว่าง ระหว่าง surround sub กับเบาะ ถ้าไม่มีนะครับ surround มันก็จะเด้งโดนเบาะ เสียงก็จะไม่ดี เราเน้นมากครับ ฟังเพลงกันนะครับ เปิดจากโทรศัพท์มือถือบลูทูธ audio เสียงดีจริงๆ เสียงดี ดนตรีชัด ต้อง ChainatSound
น้องรักพี่มากเกินไป เกินไป ดอกนา พี่ ถึงมอบกายใจ ให้พักดี นึกว่าอย่างไร ไม่เสียฟรีต้องมีดีตอบย้อน เพราะรักพี่มากเกินไป เกินไป ก็ใจ อ่อน สูญสิ้นความสาวนอนร้าวรอนเพราะพี่มีแฟนกายแค้นนอนอกสะท้อนอ่ นใจ สิ้นสุดกันที่เถิดคนลวง น้ำตารินรวงก็ทน ได้ ถึงแค้นแสนแค้นจนแล่นไหล ถึงรักแสนรักก็หักใจ หมดอาลัยใย ดี ถึงรักพี่มากเพียงได้เจ็บใจ ตัดได้ พี่ ล้างสิ่งที่เสียกันเสียที น้องอาจไม่จน คนหวังดีเจ็บเพียงนี้ ไม่ตาย
ปัจจุบันนี้ครับเป็นยุคดิจิตอลยุค DSP ChainatSound เราเชี่ยวชาญในการจูน DSP เป็นอย่างมาก ได้ทั้งเสียงดี มีรายละเอียดเสียง มีเวทีเสียง อยากได้เสียงดีแบบครบอรรถรสเชิญที่ ChainatSound จังหวัดชัยนาทครับ สวัสดีครับ